คนที่มีสายเลือดของพญาครุฑวันแรกได้แก่คนที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะ เขาบอกว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ เป็นคนที่มีความรักอิสระค่ะ ไม่ชอบที่จะตกอยู่ใต้บังคับบัญชาของใครนะคะ เป็นคนที่มีความใจร้อนฉุนเฉียวง่ายค่ะ ไม่ชอบการรอคอยนะคะ แล้วก็มีความกระตือรือร้นนะคะ มีความทะเยอทะยานค่อนข้างสูงค่ะ ในบางครั้งก็มีความดื้อดึงนะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์ค่อนข้างมีความอดทนอดกลั้นสูงค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆนะคะ มีความเพียรพยายามไม่ย่อท้อต่อปัญหาแล้วก็อุปสรรคต่างๆค่ะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยไม่ค่อยชอบตามใครนะคะ หรือว่าเป็นที่สองรองจากใครค่ะ ชอบความเป็นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ชอบที่จะแสดงความสามารถของตนเองนะคะ ให้ผู้อื่นได้รับรู้ด้วยนะคะ แต่ในบางครั้งเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างไม่ค่อยจะไว้ใจใคร หรือว่าเชื่อใจใครได้ง่ายๆค่ะ มักจะหาข้อพิสูจน์ให้ชัดแจ้งอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ต้องผ่านการทดสอบด้วยตัวของเขาเองด้วยนะคะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ บุคลิกเขาค่อนข้างมีอำนาจค่ะ แล้วก็ดูน่าเกรงขามนะ ไม่ต้องทำอะไรคนภายนอกก็รู้สึกมีความเคารพยำเกรงเขาอะค่ะ แล้วก็เกรงอกเกรงใจในสิ่งที่เขาพูดหรือสิ่งที่เขาทำนะคะ และที่สำคัญเขาเป็นคนที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาค่ะ คิดแบบไหนก็พูดแบบนั้นนะคะ ไม่มีคอยมาอ้อมค้อมใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่มองการไกลค่ะ คิดไกล เวลาทำอะไรเนี่ยก็จะมีการวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าอยู่เสมอนะคะ ถ้าหากว่าคิดที่จะทำสิ่งใดแล้วแล้วก็นะคะ เขาจะวางแผนสำรองเอาไว้เสมอค่ะ เพราะถ้าหากพลาดจากแผนแรกเนี่ยเขาก็ยังมีแผนสำรองในการรองรับนะคะ อีกทั้งคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ เขาเป็นคนที่มีความคิดเห็นเป็นตัวของตัวเองเนี่ยค่อนข้างสูงค่ะ จะเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างดื้อเงียบก็ได้นะจริงๆแล้วอะถ้าหากว่ามีใครมาพูดอะไรให้เขาฟังนะคะ แต่ถ้าหากว่าเขาไม่ได้คิดเห็นตามด้วยเนี่ย เขาก็จะฟังมาอย่างนั้นแหละค่ะ เขาก็จะแบบเฉยๆอะค่ะ ไม่ได้สนใจอะไร เพราะว่าเขาอะมีคำตอบในใจของเขาอยู่แล้วนะคะ เขาเป็นคนที่มีความซื่อตรงในความรู้สึกในความคิดของเขาค่อนข้างสูงทีเดียวค่ะ สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ